นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยเห็นแต่ปลายหางขี้เข็บโผล่ บ่าวดินกะสิกวดเบิ้งครับ ปาด มางามแท้แม่ๆเอ้ย อยากให้แม่ๆ FC มาเห็นเด้ครับมา
สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบ่อนทุกภาคทุกๆจังหวัดครับ มื้อนี้บ่าวดินมาทักทายพี่น้องนะครับอยู่ในป่าหน่อไม้ครับเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 ครับมาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้บ่ครับแม่ๆ FC ตื่นแล้วบ่เนาะครับเตรียมกระตากับเสียมเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
กำลังค้นหาขี้เข็บครับ หน่องามๆเลยครับผม หน่อนางดินพอดีต้มครับ ครับ นะ พี่น้องทางต่างประเทศ ตื่นแล้วบ่น้อครับ อ๋อเพิ่นนอนครับตอนนี้ บ่าวดินก็หลงทีบหลงแดนครับ หน่อค้นหาขี้เข็บอีกแล้วครับ สวยงามนะครับ นั่น สวยงามครับ โอ้ หน่องามอยู่ครับแม่ๆครับ ว้าว ปาด หน่อนางดินหน่อนี่ครับ แบบใหญ่เลยครับ อ้วนตุปุติปิครับผม โอ้หน่อนี่ดีอยู่ในต่อพี่น้อง เอาแล้วก็ อวบๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ ครับ คืนฝนกระตกลิ้นเบิดคืนครับแม่ๆครับ หน่อไม้ถ้าเพิ่นโดนฝนนะครับเพิ่นกะสิฟ้าวเร่งออกหน่อครับ กำลังพ่นพี่น้องครับ นางดินลายๆครับ บ่าวบอยก็ไปอีกดงหนึ่งกับแม่สีครับ บ่าวดินก็มานี่คนเดียวครับ ครับ แยกๆกันไปครับ นี่แตกๆพี่น้อง นั่น โอ้ สวยๆเลยครับ โอ้ย เสียงงัดดังปุ๊ปุ๊ครับ นั่น ปานข้าวโพดอ่อนครับ ปีกหนามคือหลายแท้ครับพี่น้อง บ่าวดินสิเข้าไปเอาได้บ่ เอาเห็นดิน หน่อนางดินหน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ กำลังพ่นพี่น้องครับ โอ้ สวยงามจังเลย สวยงามครับมัน ว้าว นี่ FC ครับนะ ว้าว บ่าวดินสิปีนข้างสับอยู่บ้านนี่ครับ ว้าว นางดินน้อย งามแท้ครับ โอ้ สวยๆเลยครับ ถมครับ ถม ออกหน่อให้กินเร็วๆครับ อ๋อ เฮ็ดแต่ปลายครับ อ๋อ ว่ามันบ่าวดินสับปลายเพิ่นออกแล้วมั้ง <laughs> บ่แม่นครับ คนละหน่อ คนละหน่อ อันนี้หน่อเก่าเพิ่นครับ โอ้โห อ่อนๆ เลยครับ อ่อนๆ หวานๆ เลยครับ โอ้ หน่อเพิ่งพ้นครับ โอ้ย สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้ อีหลีครับหน่อนี่ โอ้ ครับ ปาด หน่องามแท้พี่น้องครับ พุ้นนะ โอ้ สวยๆ เลยครับ โอ้ย หน่ออ่อนเลยครับ มีสไตล์ครับพี่น้องผม โอ้ งามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ สวยงามครับ สวยๆ อวบๆ เลยครับ หน่อนี่ขึ้นเฮียงกันกับหน่อเหี่ยวเลยครับ หน่อสวยๆ เลยครับ งาน ยุงก็หลายหลายครับ พี่น้องป้องปาย กอนี้สิมีบ่ ปาด สองหน่อแดงจึ่งขึ่งให้ผลครับ นั่น โอ้ แม่ๆ เอฟซีมาลุ้นหน่อนี่ครับ อ๋อ ทำไมมีสองล่ะบ่พี่น้อง แฝดสองบ่ครับ บ่าวดินว่าบ่าวดินพ้ออีกหน่อหนึ่งเด้อครับนี่ นั่น อีหลีครับ เดี๋ยวเอาหน่อข้างล่างก่อนครับ บ่าวดินว่าบ่าวดินกวดก่อน อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย ถืกฮากไผ่ครับ ว้าว มุกๆ เลยครับ มาลุ้นหน่อนี่มาที่นี่ ว้า นี่แน่ โอ้ เนี่ยเต็มๆ เลยครับ นะ ป๊าด สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เนื้อสวยๆ เลยครับ โอ้ย น้ำพี่น้อง น้ำ เฮ็ดบันไดเหยียบขึ้นกันครับ ครับ บ่าวดินเฮ็ดหม่องสิเหยียบขึ้นไปเอาหน่อข้างบนครับนั่น พู้นเห็นแต่ปลายโผล่อยู่ครับ ก็ต้องเฮ็ดลักษณะนี้ขึ้นก่อนครับ นี่ครับ เห็นแต่ปลายพ่อว่ออยู่ครับ โอ้โห หน่อนางดินงามๆเลยครับ ว้าว เราจะขิดลงไหมเนี่ย เราจะขิดตุ้มไหม นั่งให้ถนัด ต้องสับพี่น้อง โอ้ย นางดินหน่อนี่พี่น้องผม นี่นะครับ ว้าว เมื่อได้บ่าวดินเอากระตาหมานมาหมานแต่น้องดินครับพี่น้อง เมื่อได้บ่าวดินเอากระสอบมา บ่หมานซ้ำกระตาใหญ่บ่าวดินเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพา พาหนะแนวหาอยากหากินอยู่เด้ครับ กะสันโบราณเพิ่นก็บ่ว่ากันแนวหมาน ของหมาน กระตาหมาน แหหมาน มองหมาน เสียมหมานจังซี้นะครับ บ่าวดินเชื่อแบบนั้นครับ นะครับ กว่าสิได้หน่อนางดินหน่อใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เอาง่ายๆเด้อครับพี่น้องครับ ต้องหอบต้องคาด ว้าว พ้อสองหน่อพี่น้อง ครับ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อหนึ่งบักใหญ่เลยครับพุ่น เอาหน่อนี้ก่อนครับพี่น้องผม นี่ ว้าว แม่แม่ FC จ๋า มาดูกับบ่าวดินนะครับ หน่อบักใหญ่เลย บ้าน มันนั่งปวดแอว ตอนนี้หาวด้องๆ มาถ่ายคลิป มาหา หอดค่ำมา โอ้ย พากันมาโบงหนามออก บีบออก เสียบเต็มก้นเต็มดาก <laughs> โอ้ย อันนี้คือความจริงนะครับ ของชีวิตคนเฮ็ดยูทูบ หาหน่อไม้ หนามปักเบิดนำตนนำโตครับ นะ หน่อใหญ่ๆ สวยๆ ครับ เอาแล้วครับกะ ผมเพิ่นครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อ เจ้าของดงเจ้าของกอครับ เอามาที่หน่อนี่ โอ้ย หน่อนี่แฮงใหญ่ครับเนาะ นะ เบิ่งบ่าวดินขวดออกติล่ะครับ บางทีกล้องก็อาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับ เพราะมันอยู่ในกอหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย นอนอูนอนเป
โอ้ยสวยจังเลยณป่าแห่งนี้ มีหน่อไม้นานาพันธุ์ หน่อใหญ่หน่อน้อยหน่อเต่าก็มีนะ
ถุงครับ อ่อนๆเลยครับแม่ๆครับ แม่ติ๊กแกงหน่อไม้เมื่อคืนเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวดินเบิง ฝีมือแม่ติ๊กคงอาจจะอร่อยน่าดูนะครับ ประมาณนี้ ต้มแซ่บแซ่บพี่น้อง บ่าวดินจะเอาไปต้มกินมาได้ครับ หน่อน้อยๆ หน่อบ่ใหญ่ดอกพี่น้องครับ เอาไปต้มเบิดเปลือกหอมๆครับ นี่ กำลังต้มแซ่บด้วยครับแม่ๆ FC ครับนี่ นะ เกียนท้ายเกียนหัวต้มเลยครับนี่ หอมครับ หน่อนี่เห็นแต่ปลายครับแม่ๆครับ บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเด้อครับ ที่มา ให้กำลังใจลูกหลานขอบคุณพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อครับ เบิ่งคลิปบ่าวดินขอบคุณ แม่ๆทุกๆหม่องทุกๆบ่อนตลอดจนพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เมตตาลูกหลานบ้านฮอยดินเด้อครับ งามๆเลยครับ ช่วงนี้บ่าวดินก็สิลงคลิปยาวๆเนี่ยเลยครับอยากให้แม่ๆ FC เพิ่นได้เบิ่ง นะครับ แม่ๆ FC อยากเบิ่งคลิปสั้นๆหรือเบิ่งคลิปยาวๆเม่นบอกบ่าวดินเด้อครับ เห็นแต่ปลายครับนี่แม่ๆเห็นบ่ครับนี่ แม่ๆเห็นน้ำบ่าวดินบ่ครับนี่ปลายเป็นหุ่มพึ่งโพครับ ขาวเนี่ยเบิ่งบ่คักเขาก็จะบ่เห็นครับ เบิ่งคักๆพี่น้อง อันน้องพานิวัน อ้ายดินบ่เห็นเหม็นจ้าเทีย เป็นจังไดน้อ อ้ายคิดฮอดอยู่เด้อครับพี่ปาริชาติครับ ครับอยู่ทางเยอรมันครับอยู่ทางต่างประเทศครับ ใหญ่เอ้ยอยู่จังไดน้อ พี่ปาริชาติพี่พานิวันครับอยู่ทางผุน พี่น้อง ที่บ่าวเห็นแต่ปลายเมื่อกี้นี่ครับ บ่าวดินเห็นแต่ปลายเมื่อกี้นี่เบิ่งมาเบิ่งครับบัดนี้นี่ มานอเพิ่นสิอวบบ่ครับ พุ่นน่ะ กำบ่ห่มเด้พี่น้องเต็มอุ้งมือบ่าวดินนะครับ นี่ เห็นแต่ปลายนี่น้อยขุดลงไปบักใหญ่นะ ฝ่าวใหญ่เด้อ แตกกอแตกหนอคำคูณให้ลูกให้หลานครับ เห็นแต่ปลายโพครับ ว้าว งามงามครับ ตื่นในทวงเด้อแม่ธรณี ก่อนบ่าวดินสิเขาดงเขาป่าบ่าวดินก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก่อนครับ บอกกล่าวแม่ธรณีตัวเพิ่นคำ น้ำให้กินคำดินให้อยู่ครับ ขออยากขอกินน้ำเพิ่นครับ หมอครับพี่น้อง ตัวไหน สวยๆเลยครับ โอ้นี่ก็อวบงามครับ แม่ FC ได้บ่เนาะหน่อไม้ถือกระตายางก่อนบ่าวดินละว่านี่ บ่ได้ก็มาแบ่งกันทำบ่าวดินเด้อครับไปแกงครับ โอ้ย เกือบบ้าบ่าวดินบ่เอาพี่น้องเห็นแต่ปลาย ป๊าดเห็นแต่ปลายปูขึ้นซ้ำนี่นี่พี่น้อง สวยงามครับ หน่อไม้ นางดินหน่อไม้เขียวกับอ่อนคือกันนะครับคิดแค่แต่สีแค่นั้นแหละครับ สีนางดินเพิ่นก็บ่ทันได้โดนแสงเพิ่นก็บ่เป็นสีเขียวครับ เอาหยังมาใส่ครับพี่น้องกับบ่หมานคือกระตา บ่าวดิน ของเคยหาอยากหากินครับบ่าวดินสิบ่เปลี่ยนดอกบัดนี้ครับ กระสอบก็เอามาใส่อยู่ดอกครับยามนั้น ยามเอาหน่อไม้เหี่ยวครับ บ่าวดิน มายามใดกะต่าหน่วยนี่หมานหน่อนางดินงามๆเลยครับ เสียมที่ดวงบ่าวดินขุดคือกันครับ หมานตลอดพี่น้องผม เสียมเสียก็ไห้นำเสียมพุ้นแล้วพี่น้อง เบิ่งความคมของเพิ่นครับ พุ้นนะ เหล็กแหนบเด้อครับนี่ สั่งยามใดก็บ่ทันได้จักเทื่อพี่น้อง ผู้ตีก็ยากแต่หว่านข้าวครับ คือว่าล่ะครับ ผู้เฒ่ากว่าสิตีได้แต่ละดวงครับ แสนยากลำบากแสนเข็ญ ตีจนหลังสวดหลังโง่เบิด สำหรับแม่ๆ FC สั่งเสียมก็อดใจรอก่อนเด้อครับ หน้าไฮ่หน้านาเพิ่นก็ยากคือกันครับ คมๆ พี่น้อง คมปิ๊บปานมีดพู้นล่ะครับ แหมครับพี่น้องครับ โอ้ย เห็นแต่ปลายหางขี้เข็บโผล่ บ่าวดินก็สิกวัดเบิ่งครับ ปาด มางามแท้แม่ๆ เอ้ย อยากให้แม่ๆ FC มาเห็นเด้ครับ มาสวยมางามแท้ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ พุ้นนะ โอ้ บ่าวดินก็สิอวยกลับแล้วเด้อครับ บัดทีนี้ หิวข้าวเลยอะพี่น้อง ก็สิไปหลกหญ้าจักคราวครับ นะ ปาด สวยงามเลยครับ ตั้งสีตัวหลักคันเอากระตามา มาตั้งแต่หน่องามๆ พี่น้องเอ๋ย ครับผม ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคมครับ 2567 ครับ บ่าวดินเอากระตาหมานมายามใด ได้หน่อนางดินงามๆ ยามนั้นพี่น้อง บ่าวดินซ่อมเบิ่ง เมื่อใดบ่าวดินเอากระสอบไปนี่สิบ่ค่อยพ้อหน่องามๆ หรอกครับ พ้ออยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่คือกระตาของบ่าวดินนะครับ บ่าวดินบ่อยากเปลี่ยนกระตามาเป็นกระสอบนะครับ กระตาหน่วยนี่เป็นกระตามือนะครับ ใส่ได้ประมาณ 10 กิโลครับ นี่ครับ หน่อนางดินสวยๆ เลยครับ มื้อนี้ได้หน่อนางดินล้วนๆ ครับ กระตาเพิ่นสานด้วยติ้วครับ ติ้วไม้ไผ่อย่างดี ก้นเพิ่นก็ทนทานแฮงครับพี่น้อง ถ้าอยากได้สั่งมาเด้อครับ เด้อครับ ทำจากติ้วไม้ไผ่บ้านเราเนี่ยครับ ก้นเพิ่นเฮ็ดดีดีครับพี่น้อง แข็งทนครับ เหนียวครับนี่ ริ้วเพิ่นบางทีครับ ตีอย่างแน่นหนาแบบเหนียวเลยครับ บ่าวดินใช้เป็นปีก็ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่ครับ อยู่บ้านคือกันครับ บ่าวดินก็สิกลับละครับ
ครับผม บ่าวดินก็สิกลับละครับ มื้อนี้ถือว่าหมานเติบครับ ได้หน่อนางดินเต็มตาเลยครับ ย้อนกะต่าหมานนี่แหละครับพี่น้อง มื้อใดบ่าวดินบ่ได้เอากะต่าคู่มือคู่ใจเจ้าของไป คือเสียมนี่แหละครับ บ่าวดินก็สิเป็นบ่อบอุ่นนะครับ มันบ่ถนัดนะครับ กะต่าหน่วยนี่นะครับ บ่าวดินซื้อมานะครับ ถือว่าหมานสุดๆแล้วครับ หาหน่อไม้หาหยังกะหมานนะครับ เอากระสอบปุ๋ยไปกะหมานอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวดินบ่คือกะต่าครับ บ่าวดินเคยหาใส่กะต่านะครับ นอกจากว่าหาใส่กะต่า ถ้าได้หลายๆอีหลี บ่าวดินก็เอาไปใส่รถ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าวดินก็เอาส่ำแฮงของเจ้าของครับ กระสอบก็บ่แม่นของง่ายครับพี่น้อง ได้เคิ่งกระสอบเนี่ยแบกใส่หลัง กว่าสิก้มลอดกอหน่อไม้ก็บ่แม่นของง่ายครับ ทั้งหนามทั้งง่าไม้ของกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ กว่าสิออกมากระสอบก็ขาดแล้วครับพี่น้อง บางเทื่อนะครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องก็คงได้ยินเนาะครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า กะต่าหมาน ของหมาน สวิงหมาน เสียมหมานนะครับ แหหมาน มองหมานนะครับ อันนี้คือของอยากของกินเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณมา บ่าวดินก็เชื่อแบบนั้นนะครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณครับ แฮงเอิกแฮงใจจากแม่ๆ FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนนะครับ ทุกๆภาค ทุกๆจังหวัด พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ตลอดจนพี่น้องร่วมช่องยูทูบนำกันนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ฝากไว้นำแน่เด้อครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ลูกหลานบ้านฮอยดินสู่ผู้สู่คน ขอขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพี่จากน้อง จากพ่อจากแม่ทุกๆหม่องทุกๆบ่อน พ่อพี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศนำครับ ขอบคุณจากใจครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ อันความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ